อันนี้ตู้ของ BKT ค้นมาว่าจะไม่เสียค่าฟรี
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
เมื่อ2 ปีที่แล้ว <laughs> Enter your PIN ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด กด Enter ด้วยปะ Withdrawal อ้าวไหนบอกไม่เสียไง
อ้าว อันนี้ก็เสียโห
<laughs> ตกลงจะเอาเท่าไหร่
ยังไม่ได้คิดเลย
เอองั้นเดี๋ยวเอามาออกมาก่อน เดี๋ยวมาคิดดูก่อน มากดเล่นๆ อันนี้เหมือนเป็นร้านที่ขาย ชุดชาวเขาเนาะ ป้ายรถเมล์เขาไม่มีบอกเลยว่าสายไหนสายไหนผ่านเนี่ย ไม่มีบอกเลย ข้างหลังก็ไม่มีบอก คนท้องถิ่นนี่เขารู้ได้ไงนะ บ้านเรายังมีบอกนั่งนะ
มีบอกแต่ไม่ค่อยนี่มีประโยชน์เท่าไหร่
เอาก็ยังดีบอกหน่อยก็ยังดีไง
เพราะว่าบอกไม่หมดไงบอกแค่แบบสายเก่าๆอะไร
ก็ยังดีกว่าไม่บอกไง แต่นี่คือมันเกลี้ยงมากเลยนะ Credit Bank
เป็น
Insert PIN Withdraw Do you want receipt จิมไม่ไป เฮ้ย
เอา ทำไมอ่ะ
อย่าบอกเราให้เงินมาเอ้า
เฮ้ยเรากดไป10,000ไม่ใช่เหรอ
1,500เหรอ
15,000
เฮ้ย 15,000เอาไม่มีค่าถอนด้วยอ่ะ
เออเฮ้ย
มันไม่ถามแล้วเดี๋ยวเรากดไป 10,000
เราก็ไม่มีเลยไม่ถามไง <laughs> แต่เรากดไป10,000ทำไมออกมา15,000
เดี๋ยวมันเงินคนอื่นปะวะ <laughs> เอ๊ะ ได้เงินมาแบบงงๆ แต่เดี๋ยวนะ ใครจะรับแบงค์5,000ไหมอ่ะ
เออให้มาแต่แบงค์5,000
เราจะไปซื้อของที่ไหนอะแบงค์5,000นี้ เดี๋ยวมันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม แบงค์ชื่อนี้นะ เครดินแบงค์ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเช็คก่อนว่ามันตัดเงินเราไปเท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีค่าธรรมเนียมมันก็ควรจะต้องบอกในนี้สิใช่ไหมแสดงว่ามันไม่มีอ่ะ
เออแต่เรากดไป10,000มันให้มา15,000เนี่ย มันแปลกๆไง
หรือว่าแตะผิด
สงสัย คือมันไม่ได้แปะผิดหรอก แต่ว่าปุ่มกดมันไม่ดีไง
เออ
มันเป็นบรรทัดที่2อ่ะ จะซื้อไอติมไหม <laughs> คนที่นี่นะเขาขับรถแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองมากเลยอ่ะ คิดอยากจะจอดตรงไหนก็จอดนะ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงปีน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 ไปตลอดเวลา
เป็นอันใหญ่ๆ
อุ้ยที่นี่หมาเขาติดอะไรที่หูด้วยไม่รู้อ่ะ ที่เหลืองๆอ่ะ เออจะบอกว่าที่เนี่ยเขาขายไอติมเยอะมากเลยนะ หลายร้านแล้วก็น่ากินมากเลย ตอนนี้มีตังค์ละ เดี๋ยวลองกินไอติม ว่าแต่มีแต่แบงค์5,000อ่ะ เขาจะรับไหม แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเท่าที่เดินผ่านมาเนี่ยสวนเขาเยอะนะ
สวนแกก็มีไง
การ maintenance การทำความสะอาดอะไรไม่ค่อยดี แต่ว่าโครงสร้างอ่ะ มีสวนเยอะอ่ะ อันเนี้ยเขาเขียนว่าคาลาจา คิดว่ามันคืออะไร ตอนแรกจีนนึกว่ามันเป็นแบบพวกพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือพวกร้านอาหาร เหมือนเป็น community mall อะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองเดินเข้าไปบ้างดิ อ๋อบ้านคนหรือเปล่า เด็กเขาขึ้นไปปีนเล่นจริงๆด้วยอ่ะหรือว่ามันเป็นสถานที่ให้เด็กปีนเล่นวะ
เออดูตรงนั้นเหมือนมีทางเดินขึ้น
เออมันขึ้นได้จริงด้วยว่ะ มันมีที่ปีนมันขึ้นได้ใช่ไหมมันไม่แตก นี่มีลูกศรด้วยนี่ลูกศร นี่เหยียบได้ แล้วไปไหนต่อ
เออนั่น
ได้แค่นี้
ที่เหลือปีนละ
อ๋อที่เหลือต้องปีนใช่ไหม ไม่เอาอ่ะให้เด็กมันปีน <laughs> อ่ะปีนที่ลูก
อืม
ไม่กล้าปีนว่ะ ไม่มั่นใจในความแข็งแรง <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่มั่นใจในน้ำหนักตัวเอง นี่ไงที่บอกว่าไม่มั่นใจความแข็งแรงและน้ำหนักของเราเนี่ย ดูนะเนี่ย มันแตกอ่ะ
เออเพิ่งเหยียบแตกเมื่อกี้
ไม่ได้เพิ่งเหยียบแตก มีบางอันก็ร้าวด้วยก็เลยบอกว่าไม่มั่นใจในน้ำหนักของเราและความแข็งแรง ของกระจก
ก็อาจจะทำมาให้เฉพาะเด็ก
เขามีเลนจักรยานด้วยนะ เฉพาะถนนนี้แหละ <laughs> ตรงอื่นไม่เป็นหรอก เหมือนเขากำลังสร้างห้องสมุดสาธารณะไหม แหมหรูหราอลังการมาก
ของเราหอสมุดแห่งชาติเราเคยเข้าอยู่ครั้งสองครั้งมั้งเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
<laughs> เข้าไปทำอะไรอะ
เข้าไปทำอะไรเพราะลืมไปแล้วเหมือนกันอ่ะ
ทำไมน้ำมันน้อยจังวะฝนไม่ตกเหรอ สงสัยฝนไม่ตกนะ
นี่น่าน้ำห้องเราไหลเอ่ยจริง
เออน้ำที่ห้องไหลเบามากเลยอ่ะ เราก็เดินจากตรงนั้นเลยนะไกลเลย มาเจอสิ่งนี้ มันก็คือโพลีเทคนิค ไม่ใช่รัฐสภาทำเนียบขาวไม่ใช่ มันสำคัญมากเลยเหรอโพลีเทคนิคเนี้ย
ไม่เห็นมีนักเรียนอะไรเดินอยู่
ป้าคนนั้นเขาหยุดอีกแล้วอ่ะ เขาต้องเป็นโดรนป้าแน่เลยอ่ะ เขาชอบไปเดินไปหยุดตรงกลางถนนอยู่เรื่อยเลยอ่ะ เมื่อกี้นี้ก็หลายทีแล้วนะ
ยืนเฉย
เออเขาทำอะไรอ่ะ
อาจจะกำลังถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปด้วยอะไรอ่ะ ด้วยแว่นเหรอ นั่นน่ะเขายืนทำอะไรอ่ะ
แล้วก็แค่หันไปหันมา
เมื่อกี้เนี้ยเราก็ข้ามถนนไงมันเป็นทางม้าลายเขาก็ไปยืนอยู่กลางถนน ทางดีๆเราไม่เดิน เราต้องเดินทางไฮกิ้ง เอาไปไหนอ่ะ
มาเดินทางหญ้าทำไมอ่ะ
ฮะ
จะเดินทางหญ้าไงเต็งเห็นเดินทาง
โอ้คิดถึงจังเลยแต่ทำไมมันแตกระแหงอย่างเงี้ย แสดงว่าที่นี่ฝนไม่ค่อยตกแน่เลยอ่ะเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เพราะแต่มันปลอดภัยใช่ไหม
แต่ตาม
เฮ้ยที่นี่มีฉากป่าด้วยเว้ย ถ้าเดินตรงไปมันก็จะไกลนะต้องเดินออกทางนี้ อยากเดินก็บอกมาที
เนาะ
ไว้วันหลังนะ
อันนี้ไม่ได้ดูแผนที่คนดูแผนที่
ไว้วันหลังไม่ต้องอายหรอก
ไม่กำกับ
ไม่น่าเชื่อเลยเนอะในเมืองเขามีที่ hiking ด้วยอะ เดี๋ยวหนีออฟมา hiking คนเดียวดีกว่า
ได้เลยเชิญตามสบาย
เมื่อกี้เจอเด็กสองคนน่ะ เด็กวัยรุ่นเลยนะ เขาก็พูดภาษาอังกฤษคล่องมากเลยนะ ก็เลยคิดว่า เออสงสัย เด็กที่นี่เขาเรียนภาษาอังกฤษได้
อืม
ดีด้วยนะ มันจะต้องปูพื้นฐานไปทำงานต่างประเทศอะถ้ามัวแต่หยุดอุดอู้อยู่ในประเทศนี้คงยากอะ
แล้วเขาถามว่า Are you Japanese แล้วพอเราบอก Thailand ปุ๊บเขาก็รู้จักด้วยเว้ยแล้วถามว่าทำไมถึงรู้จัก
เขาดูในสารคดีดูในอินเทอร์เน็ต
ดู
คือเอาเป็นว่าเด็กวัยรุ่นเลยอะน่าจะมัธยมปลายถึงปี1ปี2อะ
อืมอืมใช่
แต่เขาดูเหมือนผู้ใหญ่มากเลยเนาะดูเขามั่นใจนะแต่คนที่นี่เขาสูบบุหรี่กันเยอะนะขนาดเด็กยังสูบบุหรี่เลยเขายังถามเราว่าเอาบุหรี่ไหม
เราด้วย
<laughs> โอ้โหหน้าอย่างนี้
หรือว่าสูบบุหรี่มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
ก็คงงั้นแหละมั้งบางคนสูบมาตั้งแต่เด็กยันแก่ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
สูบบุหรี่ก็ไม่ได้ผิดศีลด้วยนะ
เออสมัยก่อนไม่มีบุหรี่
มีสมัยก่อนก็มีบุหรี่ อันนี้เป็นโบสถ์อุ๊ย โบสถ์มีให้ขึ้นไปบันไดตรงนั้นด้วย แต่ปิด คิชา เชนโปโคปิดอ่านพอได้เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่ามันไม่คุ้นเคย
อ๋อใช่ถ้าไม่ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษนี่คง <laughs> ลำบากหน่อย
ไปประเทศแบบอาหรับนี้โอ้โหใบกิน
เอาแต่เดี๋ยวนะรัสเซียเราก็ไม่ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนกันไม่ใช่
เอาอันนั้นมันยังพอเป็นโรมันบ้างไง
อ๋อ
เหลี่ยมๆมีตัว A B C อะไรบ้างไง
ทำไมแต่ถ้ายึกยือนี่เดาไม่ออกเลย
อย่างญี่ปุ่นอาหรับอย่างเงี้ยจีนเงี้ยโอ้โหเกาหลีอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เป็นพวกจีนเกาหลีก็คงมีภาษาอังกฤษกำกับ
วิมีสนามเด็กเล่นด้วย เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วย นี่ไงเจอทะเลสาบแล้ว แถวนี้ก็จะมีพวกวัยรุ่นมานั่ง hang out กันส่วนใหญ่จะเห็นวัยรุ่นมากกว่านะ
ก็ยังไง
คนแก่ๆเขาไปไหนหมดอ่ะปกติเวลาเราไปยุโรปอ่ะเราก็จะเห็นคนแก่ๆมาเดินมานั่งทำไมที่นี่มีวัยรุ่นเยอะไม่ค่อยมีแก่ๆอ๋ออยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
แกไปอยู่ต่างจังหวัดหรือมั้ง
เป็ดแอลเบเนียสีดำขาวอ่ะ อุ้ยหน้าตาแปลกมากเลยอ่ะ มีศาลาด้วย อุ้ยลุงเขาซื้อข้าวโพดมาให้เป็ดอ่ะ ขอชิมบ้างได้ไหม โหสวยเนอะ เฮ้ยเป็ดตัวนี้มันรีบเดินไปใหญ่เลยเฮ้ยฉันบ้างฉันบ้าง อุ้ย <laughs> ได้เป็ดหมดเลยอ่ะ ทำไมเรา
ไอ้เป็ดที่อยู่ตรงนั้นก็เดินไปด้วย
อิจฉาเป็ด
เป็ดหน้าไก่
เป็ดหน้าไก่
หน้าเหมือนไก่
<laughs>
<laughs>
อะไรอะข้าวโพดเหรอ ป๊อปคอร์นใช่ไหม ทำไมมันมีเป็ดหลายรูปแบบจังเลยอะอันเนี้ยเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนไก่ผสมนกเป็ดน้ำอะเนี่ย เป็ดหน้าไก่ไอตัวนั้นอะตัวเองจำหน้ามันได้ไหมเป็ดหัวเขียวอะเหมือนที่ยุโรปเลยเนาะ
เขียว เอออันนี้เหมือน แค่ตัวเดียวเอง
แสดงว่าตัวเนี้ยมันบินมาไง บินมาจากยุโรป
โอ้โห
เฮ้ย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 มันมองหน้าเรา
เป็ดบินไกลมาก กินไหมกินไหมเนี่ยกระดิกหางด้วย
ทำไม อุ้ยทำไมมันไม่กลัวเราเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิเป็ดกระดิกหาง
<laughs> เป็ดกระดิกหางอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ
ตัวหัวเขียวไม่เห็นกระดิกไม่มีหางให้กระดิก
<laughs> เฮ้ย เป็ดกระดิกหาง <laughs> ตลกว่ะ มันเป็นเป็ดพันธุ์ไหนเนี่ย เฮ้ยดูตัวนี้ดิมันกระดิกหางเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ทำคอแบบว่า ยึกยักยึกยักเหมือนเต้นระบำอ่ะ <laughs> แฟชั่นของวัยรุ่นคือตัดผมทรงตรงเฮ้ยจริงๆจีก็เป็นทรงวัยรุ่นของแอลเบเนียเหมือนกันนะ
อ๋อแต่ไม่ได้ตัดให้มันตรงกันทุกเส้น
<laughs> เออเดี๋ยวให้ออฟตัดให้ดีกว่า
เป๋
แล้วเดี๋ยวให้ออฟไปตัดที่ร้านแบบทรงเกรียนๆอ่ะ
เอิ่ม ทำไมที่นี่ก็ชอบไว้แต่ทรงเกรียนๆล่ะ
<laughs> แล้วเขาก็ชอบใช้เจลด้วยนะ เกรียนเสร็จปุ๊บแล้วเจลด้วยนะ สวนนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ เข้าฟรีด้วย แต่ไม่เห็นค่อยมีคนมาวิ่งเลยเนาะ มีแต่คนมาเดินเล่น
ถึงเดินเล่นแต่ว่ามันก็อยู่ไกลนะอยู่ทางใต้สุดของเมืองนะ
เออแค่เดินก็เหนื่อยแล้วมั้ง เมื่อตอนขามาเราเดินฝั่งนั้น เดินถนนนั้น ตอนนี้เรามาเดินถนนนี้ อ้าวเฮ้ย ก็เดินได้เหรอ ข้างบนโทรมๆเนอะ
เปลี่ยนลงนะ
แต่ข้างล่างคือเปลี่ยนเป็นแบบร้านแบรนด์เนมเลยเนาะ
เนี่ยนะเปลี่ยน
อุ้ยเจอ KFC แล้วอะ กิน KFC ไหม ทำไมยิ้มเลยอะ ตอนแรกๆยังทำหน้ามูกอย่างเงี้ย กิน KFC ไหม
อะไร
มาซื้อ KFC KFC ที่นี่เขาทำช้ามาก ถึงขั้นเอาปากกามาขีดเล่น ที่นี่เขาผสมผสานกันหลายอย่างมากเลยเนาะ ตึกเก่ามากกับตึก เก่ากลางๆ แล้วก็มีตึกแบบใหม่ แล้วก็แบบ สไตล์การสร้างตึกเขาอ่ะ มันน่าสนใจดี อันนี้เดาเอาเองนะ เดาเอาเอง คิดว่าน่าจะมีคนที่จนมากๆ แล้วก็แบบรวยมากๆ เยอะอ่ะ
ซื้อตึกเก่าแล้วไม่จำเป็นต้องทุบทิ้งไงก็ทำใหม่แค่ชั้นหนึ่ง <chuckles> อ้าวก็ดูดีได้แล้วอ่ะ
ข้างบนเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยเนอะเหมือนเป็นตึกแถว แบบเก่าๆเก่ามากด้วยนะแต่ข้างล่างนี่โอ้โหดูดีมากเลยอ่ะเขาทำไว้เล่นกอล์ฟไหม เนี่ยเป็นภูเขาเนินๆหรือเอาไว้เดินเล่นไฮกิ้งแต่จะว่าไปนะ คนที่นี่เขาก็ขี่จักรยานกันเยอะมากนะเราก็เดินกันเยอะมากด้วย แต่ก็ยังมีคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เหมือนกันนะแต่ไม่เยอะ
อืม
ไม่เยอะเลยแต่มีอ่ะแต่ไม่เยอะก็สังเกตจากถนนดิไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์วิ่ง แต่รถอะเยอะมาก รถยนต์อะเยอะมากจริงๆ